ขอแสดงความยินดีกับซีตรองด้วยนะคะ คุณจะได้รับสิทธิพิเศษในรอบต่อไปอีกแล้วนะคะ ส่วนตอนนี้นะคะขอเชิญเดินตามกรรมการเข้าไปในซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef ค่ะ
ตอนนี้มีแต่หัวกะทิถึงเวลาแล้วที่เราต้องเล่นเกมจริงจังกันสักที
ขอต้อนรับเข้าสู่ซูเปอร์มาร์เก็ตของ MasterChef การแข่งขันในรอบนี้คือบททดสอบความคิดสร้างสรรค์หรือ Invention Test แน่นอนว่าอาหารไทยไม่เพียงโดดเด่นในเรื่องของอาหารคาว ดังนั้นโจทย์ในรอบนี้จึงเป็นของหวานไทยครับ วัตถุดิบในกล่องแรกก็คือ
กล้วยไข่ง่ายไปเลย
กล้วยไข่ แบบใครได้วัตถุดิบนี้ไปเนี่ยถือว่าโชคดีมากครับ เพราะวัตถุดิบนี้เนี่ยจัดการได้ง่าย แค่ปอกเปลือก
เป็นของที่ง่ายที่สุดแต่ทำให้มันเหมาะสมกับรอบ Invention Test ไม่ใช่เรื่องง่าย
วัตถุดิบในกล่องที่สองก็คือ เม็ดขนุน เป็นวัตถุดิบพื้นบ้านที่สามารถนำมาทำได้ทั้งอาหารคาวและหวานหลายชนิด รสชาติและเนื้อสัมผัสใกล้เคียงกับถั่วหรือเผือก แต่เม็ดขนุนเนี่ยต้องใช้เวลาจัดการนานมาก คือทั้งต้มและนำมาปอกเปลือก ถือว่าโจทย์นี้ไม่ง่ายเลยค่ะ
กว่าจะต้มให้มันสุกได้น่าจะใช้เวลาพอควรใครได้อันนี้ไปก็ต้องจัดการเวลาดีๆ
และวัตถุดิบกล่องสุดท้าย ลูกตาลครับ ถ้าคุณคิดว่าลูกตาลเนี่ยทำได้หลากหลายเมนู ฝันไปเถอะครับ เพราะนี่คือตาลสุก
มันยากตรงที่ต้องรู้วิธีจัดการมัน
เมนูที่ทำได้จึงจำกัดมาก นอกจากนั้นคุณจะต้องรู้วิธีการจัดการตั้งแต่การปอกเปลือกไปจนถึงการยีตาลเพื่อเอามาทำเป็นของหวาน ถือว่าเป็นวัตถุดิบที่มีกรรมวิธีเยอะและใช้เวลาเป็นอย่างมากเลยครับ
วัตถุดิบเหล่านี้จะต้องเอามาทำเป็นขนมไทยโดยจัดจานออกมาให้สวยงาม
สำหรับการเล่นเกมครั้งนี้นางฟ้าอยู่ฝั่งหนึ่งนางมารอยู่ฝั่งหนึ่งจะเอาอะไรให้ใครดี
เนื่องจากซีตรองเป็นผู้ชนะในรอบกล่องปริศนา ซีตรองจะได้สิทธิพิเศษ สอง ข้อ ข้อแรก ซีตรองจะได้ผ่านเข้ารอบไปเลยโดยไม่ต้องแข่งขันค่ะ
โอ้โหต้องยิ้มอยู่แล้วครับก็คือได้มีชีวิตต่ออีกหนึ่งแมตช์
และข้อสองคุณสามารถเลือกวัตถุดิบใดให้กับเพื่อนก็ได้ เลือกให้ดีที่สุดนะครับเพราะมันจะมีผลต่อการเป็นมาสเตอร์เชฟของคุณเชิญป้ายมาวางเลยครับ
จะให้เด็กๆไปอยู่โซนที่ง่ายที่สุดก่อน เจออิน ครับครูมอเขาเซียนของหวาน
โอ้
ผมว่าเหมาะกับพวกเขาเขาคือเซียนเพราะฉะนั้นเซียนเนี่ยอะไรมาก็ทำได้
คุณรู้ใช่ไหมครับว่าลูกตาลเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่จัดการยากที่สุด
ทราบครับ
คุณคิดอะไรกับสี่คนนี้ที่คุณให้ครับ
แคบหมูทำงานไวน่าจะปอกลูกตาลได้เร็วมากครับยกเว้นเสียแต่ว่าแคบหมูไม่รู้ว่ามันจัดการยังไงความไวก็อาจจะไม่มีประโยชน์ ครูมอเก่งของหวานครับถ้าเอาไว้ที่กล้วยเนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะหาว่าแบบดูถูกเขาเกินไป การที่จะให้เซียนขนมหวานไปใช้วัตถุดิบจัดการง่ายเนี่ยผมว่าไม่สมมงเขา กิ๊กนี่ก็คนเก่งเลยครับ สำคัญเลยครับต้องอยู่ตรงนี้นะครับ
นี่คือเกม
ก็อยากให้เขาได้โชว์ฝีมือครับกิ๊กเป็นคู่แข่งที่ผมมองว่าน่ากลัวเพราะฉะนั้นผมว่าคนเก่งได้อะไรมาเขาก็ต้องทำให้ได้เฮงก็เหมือนครับตรงนี้คือคนที่ผมคิดว่าเป็นคนที่น่าจะสมศักดิ์ศรีเขา
เราจะคอยดูนะครับว่าคุณจะกำจัดพวกเขาได้สำเร็จไหม หรือว่าพวกเขาเนี่ยจะกลับมากำจัดคุณ
ผมเล่นเกมไปแล้วแล้วถ้าเขาจะเล่นเกมตอบมันก็แฟร์
Haley Konya, H group.